สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง story วิธีการจ่าย M4 นะฮะว่าการจ่าย M4 อ่ะจ่ายยังไง เพราะว่าตอนนี้ผมโดนปรับ 10 เท่านะครับ จาก 30 ต้องจ่าย 330 นะครับ เดี๋ยวเรา มาทำด้วยกันดีกว่าว่าวิธีการทำทำยังไง อันดับแรกนะฮะนี่เลย BOY ยอดศิลป์นะครับ <laughs> ทำไมลายมือเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยจังเลยใครเขียนวะเนี่ย นะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆนะครับ นี่เลย โดยระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมไม่มีไม้กั้นระบบ M4 ตรวจสอบว่ามีการใช้รถยนต์หมายเลขทะเบียน 3กไก่สเสือ1754 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับบัญชีผู้ลงทะเบียนในการ ใช้บริการของระบบ M4 ครับผ่านในช่องทางกรมทางหลวงกำหนดให้เป็นช่องทางเฉพาะสำหรับ M4 บนทางหลวงหมายเลข 9 ทางสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษกตอนบางปะอินบางพลีนะครับพบหลักฐานว่า ตามที่ส่งมาด้วยผู้ใช้รถยนต์ดังกล่าวนะครับ มีหน้าที่ต้องชำระค่าธรรมเนียมผ่านทาง 30 บาทนะครับ ซึ่งครบกำหนดวันที่ 27 มิถุนายน 2567 แต่กรมทางหลวงยังไม่ได้รับ ชำระค่าธรรมเนียมผ่านทางดังกล่าวแต่อย่างใด อันหนึ่งการฝ่าฝืนไม่ชำระค่าธรรมเนียมหรือชำระไม่ครบถ้วนถูกต้องอาจถือได้ว่าผู้ใช้รถยนต์คันดังกล่าวมีพฤติกรรมที่น่าเชื่อถือว่าเป็นการใช้รถยนต์บนทางหลวงพิเศษซึ่งมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมตามกฎหมายโดยเจตนาหลีกเลี่ยงไม่เสียค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นการกระทำความผิดมีโทษทางพินัยตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้รถยนต์ครับบนทางหลวง และสะพานพ.ศ. 2497 ต้องระวังโทษปรับเป็นพินัยนะฮะจำนวน 10 เท่า ของอัตราค่าธรรมเนียมที่กฎหมายกำหนดดังนี้ นอกจากต้องค่าชำระค่าธรรมเนียมแล้วผู้ใช้รถยนต์คันดังกล่าวต้องมีหน้าที่ชำระค่าปรับ เป็นพินัย 10 เท่าของอัตราค่าธรรมเนียมที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบประมาณนี้ แล้วมันก็จะส่งมาให้เราว่า มันใช้ เมื่อวันที่ 20 เดือน 6 2567 นะฮะ M4 สายทาง M4 ใช่ไหมครับด่านอะไรทับช้างเนี่ยมันก็จะส่งป้ายทะเบียนมาเลย ว่าเราไปเหยียบ M4 นะฮะ มันก็ประมาณนี้แหละนี่ มันก็จะส่งคล้ายๆกันมา M4 ค่าผ่านทาง 30 นะครับโดนค่าปรับไป 300 ครับ <laughs> โอเค เราจะเข้าเรื่องตรงที่ เราต้อง จ่ายแล้วใช่ไหมครับ เราเข้ามาในหน้า แอป Play Store นะครับ แล้วก็กดค้นหา นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับมา ในกล้องนี้เลยละกัน ว่าจะทำยังไง โอเค โอเค เรามาอยู่ในหน้าแรกของ มือถือผมแล้วนะครับ ใครที่จะ ทำตามก็ทำตามผมได้เลยนะครับ กดมาที่เข้าที่ Play Store ครับ กดคำว่าค้นหาข้างบนนะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า M4 มันก็จะขึ้นคำว่า M4 Thailand M4 Thailand เราจะติ๊กคำว่า M4 Thailand นะครับ กดไปที่ติดตั้งครับ เดี๋ยวเรามันติดตั้งสักแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว นะครับ วิธีการจ่ายนี่คือจ่ายง่ายๆเลย แต่ลืมฮะ <laughs> จากจะจ่าย30เป็นจ่าย300อ่ะ โอเค เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กด เครื่องหมายเปิดเลยครับ กดค้นหาเพื่อชำระนะครับ จำได้ไหมเอ่ยว่าป้ายทะเบียนเราคืออะไรนะฮะ ระบุป้ายทะเบียน เราก็จะใส่ตัวอักษรหน้าก่อนของผมเป็น3กไก่สเสือใช่ไหมครับ ใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขป้ายทะเบียนของผมจะเป็น1754นะครับ เลือกจังหวัดนะฮะเลือกจังหวัดคือป้ายทะเบียนจังหวัดของเรานั่นแหละ กรุงเทพมหานคร แล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ เห็นไหม มันก็ยอดรวมทั้งหมด330แล้วเราก็จะมาติ๊กนะฮะว่าเราจะจ่ายผ่านอะไรชำระผ่าน QR code เพราะว่าผมไม่มีบัตรอะไรใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่มีบัตรก็ไม่ต้องมาชำระผ่าน QR code ไปเลย ชำระ ยอดรวมทั้งหมด330กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่านก่อนชำระเงินใช่ไหมไม่สามารถคืนเงินได้โอเค กดเข้าไปอนุญาต นะครับ แล้วเราก็ แคปนะครับแคปหน้าจอ นะครับหรือว่าดาวน์โหลดรูปภาพก็ได้ โอเค ถ้าเราบันทึกรูปภาพสำเร็จใช่ไหมครับ เราก็ มาเข้าที่แอปธนาคารครับ โอเค แล้วเราก็กดที่สแกนจ่ายครับ กดรูปภาพ กดต่อไป330กดยืนยัน จบ แล้วเรามาเข้าตรงที่แอป M4 นะครับ 3กไก่สเสือนะฮะ ว่าเราได้จ่ายไปหรือยังอย่างนี้เนี่ย1754 ไม่พบรายการค้างชำระ แปลว่าเราจ่ายเงินเสร็จสิ้นไปแล้ว ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยัง สงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับ สามารถกดคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือว่าสอบถามมาได้นะครับ ให้ผม เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ จ่ายอันนู้นอันนี้อันนั้นเนี้ยโดนค่าปรับอย่างนั้นเนี้ยก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็นำมาลงแชร์ประสบการณ์กันนะครับสวัสดีครับ